พี่พิมพ์ breaking news ด่วนล่าสุดจากกองบัญชาการออฟฟิศผม
อะไรของนายอีกแล้ววิน แค่ฟังน้ำเสียงก็รู้เลยว่าไม่ใช่เรื่องงานแน่
ไม่ใช่เรื่องงาน แต่เป็นเรื่องที่สะเทือนวงการยิ่งกว่าอีกพี่ คือเมื่อกี้พี่จอย หรือที่ผมเรียกว่า CNN สาขาออฟฟิศเพิ่งเดินมาอัปเดตข่าวให้ผมฟังที่โต๊ะ สรุปว่าคู่จิ้นที่ทุกคนแอบเชียร์กันระหว่างฝ่ายการตลาดกับฝ่ายกราฟิกน่ะ เขาแอบไปเดทกันจริง พี่จอยมีภาพหลักฐานด้วยนะพี่
โอ้โห สำนักข่าวของนายทำงานเร็วจริง ๆ นะ
เร็วมากพี่ พี่จอยนี่แกรู้ทุกเรื่องในบริษัทเลยนะ ใครจะลาออก ใครเพิ่งโดนบอสด่ามา ใครเงินเดือนขึ้นเท่าไหร่ ใครผ่อนบ้านไม่ไหว แกมีข้อมูลหมด มันทำให้ผมทึ่งและสงสัยในเวลาเดียวกันเลยพี่ ว่าแกเก่งขนาดนี้ได้ยังไง ทั้งๆ ที่
ทั้งๆ ที่อะไร
ทั้งๆ ที่แกแทบไม่เคยทำงานของตัวเองเสร็จทันเวลาเลย มันคือสุดยอด skill เลยนะพี่ ที่จะรู้ทุกเรื่องในออฟฟิศยกเว้นเรื่องงานในความรับผิดชอบของตัวเอง
<laughs> พี่ว่าทุกออฟฟิศต้องมีคนแบบเนี้ยอย่างน้อยหนึ่งคนนะวิน มันเหมือนเป็นสีสัน แต่บางทีก็เป็นมลพิษทางเสียงเหมือนกันนะ
สำหรับผมมันเริ่มจะเป็นมลพิษทางสมาธิแล้วนะพี่ คือบางทีเรากำลังตั้งใจคิดงานที่มันต้องใช้ความคิดมากๆ นะ แล้วพี่จอยก็จะเดินเอาเก้าอี้มานั่งข้างๆ แล้วเปิดประเด็นว่า วิน รู้หรือยังว่า โอ้โห สมาธิผมที่รวบรวมมาทั้งเช้า แตกกระจายเหมือนโดนระเบิดเลยพี่
แล้วนายทำยังไงล่ะ
ผมก็ต้องพยักหน้าเอออตามมารยาทไงพี่ แต่ในใจนี่คือแบบ พี่จอยครับ กลับไปที่โต๊ะเถอะครับ โปรเจกต์ที่ผมต้องส่งให้พี่ช่วยดูต่อมันยังไม่ขยับไปไหนเลยครับ
<laughs> มันสร้างบรรยากาศแปลกๆ ในออฟฟิศนะพี่ ทำให้คนไม่กล้าคุยกันตรงๆ เพราะกลัวว่าเรื่องจะหลุดไปถึงสำนักข่าวของแก
ผมเข้าใจเลยนะพี่ ในมุมของพี่ที่มองเรื่องประสิทธิภาพการทำงานเป็นหลักนะกับกิจกรรมของสายเมาท์เนี่ย มันคือต้นทุนที่มองไม่เห็นขององค์กรเลยนะวิน ต้นทุนยังไงครับพี่
ก็ลองคิดดูสิ เวลาที่เขาใช้ไปกับการเดินคุย แชทเมาท์หรือสืบข่าวเนี่ย มันคือเวลาที่เขาควรจะใช้ทำงานใช่ไหม แล้วเวลาของคนที่ต้องมานั่งฟังเขาล่ะ ถ้าวันหนึ่งเขาเดินคุยกับคน 5 คนคนละ 15 นาที นั่นคือชั่วโมงกว่าๆ ขององค์กรที่หายไปกับการนินทาเลยนะ มันส่งผลกระทบไปลูกโซ่ไปถึง deadline ของทีมแล้วก็ของแผนกเลยนะ
อ๋อ พี่พิมพ์มองเป็นตัวเลขเลย สุดยอดเลย
แล้วที่สำคัญกว่านั้นนะวิน การกระทำแบบนี้มันสะท้อนว่าเขาอาจจะกำลังหาคุณค่าให้ตัวเองผิดที่ผิดทาง เขาอาจจะรู้สึกว่างานของตัวเองไม่น่าสนใจ หรือไม่ได้รับการยอมรับ เขาก็เลยต้องสร้างตัวตนให้เป็นผู้กุมข้อมูลเพื่อให้ตัวเองรู้สึกมีอำนาจและเป็นคนสำคัญ
เออจริงพี่ พอมีข่าวเด็ดทุกคนต้องวิ่งเข้าหาพี่จอย แต่ถ้าเราไม่อยากเป็นหนึ่งในเครือข่ายของเขา เราจะทำยังไงดีล่ะครับ ถ้าเดินหายเลยก็จะโดนเมาท์ว่าหยิ่งอีก
มันมีวิธีรับมือแบบสันติวิธีอยู่ พี่เรียกว่าเทคนิคกำแพงล่องหน มี 3 สเต็ป
มาเลยครับพี่
1. เบี่ยงประเด็นกลับไปเรื่องงาน พอเขาเริ่มเปิดเรื่องเมาท์ปุ๊บ ให้เรารับฟังนิดหน่อย แล้วรีบเปลี่ยนเรื่องทันที อ๋อเหรอครับพี่ เออจริงสิพี่จอย พอดีเลย เรื่องโปรเจกต์ X ที่พี่ทำอยู่ไปถึงไหนแล้วครับ พอดีผมมีเรื่องอยากจะถามต่อพอดี ทำให้เขารู้ว่าเราโฟกัสเรื่องงานเป็นหลัก
เป็นการตัดบทที่เนียนมาก
2. ทำตัวเป็นหินสีเทา Grey Rock คือทำตัวให้น่าเบื่อที่สุดในวงสนทนา ไม่ต้องแสดงอารมณ์ตื่นเต้น ไม่ต้องถามต่อ ไม่ต้องแสดงความคิดเห็น ตอบแค่ อ๋อครับเหรอครับ ไม่ทราบเลยครับ พอเขาเห็นว่าเราไม่เล่นด้วย เดี๋ยวเขาก็เบื่อแล้วก็ลอยไปหาเป้าหมายอื่นเอง
เหมือนปิดสวิตช์ความสนุกของเขา
และ 3. หาทางฉิงอย่างมีสไตล์ เตรียมข้ออ้างดีๆ ไว้เสมอ อุ๊ย ขอตัวก่อนนะคะพี่ พอดีนึกขึ้นได้ว่าต้องรีบโทรหาลูกค้าก่อนเที่ยง หรือขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ แล้วก็หายไปเลย การลุกหนีคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าเราไม่สะดวกใจจะคุยเรื่องนี้
สุดยอดเลยพี่ คัมภีร์เอาตัวรอดจากสายเมาท์ฉบับสมบูรณ์ ขอบคุณมากครับ ผมจะเริ่มจากข้อแรกก่อนเลย ถ้าพี่จอยเดินมาอีกรอบ ผมจะชิงถามเรื่องงานก่อนเลย
<laughs> ดีมากนะวิน จำไว้นะวิน เราเปลี่ยนนิสัยเขาไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะไม่เป็นส่วนหนึ่งของวงจรเขาได้
ครับผม เอ๊ะ ว่าแต่พี่พิมพ์อยากรู้ไหมครับว่าสรุปแล้วคู่จิ้นคู่นั้นเขาไปเดทกันที่ไหน
<laughs> ไม่ต้องเลยวิน เอาวิธีที่พี่สอนไปใช้กับพี่ด้วยเนี่ยแหละ